ผมแตงอีซูซุอยุธยานะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามารีวิวรถ4ประตูยกสูงนะครับผมรุ่นนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัว ZP นะครับผมทวนรุ่นนะครับ4ประตู Highlander 1.9 ZP เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราพามาดูชุดแต่งพิเศษดูกัน แม็กขอบ 20 นะครับผมเป็นตัวแม็กใบพัดนะครับผมจัดเซตให้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับเป็นตัว GTR นะครับผมเดี๋ยวผมดับเครื่องยนต์แป๊บนึงเสียงดัง เป็นแม็ก GTR นะครับผมเนี่ยครับผมก็ จัดให้เรียบร้อยพร้อมยางนิโตะนะครับสายซิ่งต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับยางนิโตะ NT นะครับ 420S เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูสเปคยางนิดนึงสเปคยางตัวนี้อยู่ที่ 265 50 ขอบ 20 นะคันนี้ ไม่ใช่ GTR ปกตินะปกติลูกค้าจะเจอพวกขอบ 18แต่อันนี้เป็นขอบ 20 นะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะครับอันนี้ เพิ่มเงินนะครับลูกค้าเพิ่มเงินขึ้นมานิดนึงนะครับก็ตามสัดส่วนลูกค้าอยากได้กี่นิ้วผมจัดให้ได้หมดนะครับอยากได้ยางแบบไหนจัดให้ได้นะครับผมก็อันนี้พี่ต้นเขาอยากต้องการหรูซิ่งแบบไม่ซ้ำใครนะครับผมอันนี้เราจัดให้นะครับเดี๋ยว พาดูรอบๆรถเลยนะครับใส่มาแล้วเป็นไงอันนี้ไม่ได้โหลดนะเดิมๆนะครับ พวกฝาครอบดุมน็อตล้อพวกนี้ฟรีหมดนะครับผมพวกนี้ฟรีหมดฝาครอบปั๊มเบรกฟรีหมดนะครับ ส่วนตัวรถก็4ประตูยกสูงทั่วไปมันก็อธิบายมาเยอะแล้วรีวิวมาเยอะแล้วกระจังโครเมียม ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอกอะไรมีเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรเราข้ามเลย เน้นความสวยงามของคันนี้แล้วกันนะครับมันเรียบหรูเป็นยังไงหรูบวกซิ่งด้วยนะครับผม ติดฟิล์มให้พี่ต้นอยากได้ฟิล์มดำ80นะครับอันนี้เป็น80นะครับผมขับกลางคืนมืดนิดนึงนะฮะ แต่จัดได้ไม่เป็นไรพี่ต้นไม่ชอบ ร้อน ก็เน้นขับกลางวันไปนะครับผม แล้วก็มีแม็กไลเนอร์ให้ฟรีนะครับผมอันนี้ตัว ZP นะนี่ครับ โอเคนี่ครับ มันจะหล่อๆอย่างนี้สีขาวมุกโอเค แล้วยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับผม โอเคเดี๋ยวเชิญดูภายในเลยครับ ภายในถามว่ามันก็ ZP นะครับก็จะเป็น feel นี้เหมือนกันหมดนะครับ กุญแจ ก็รีโมทประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไขนะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับก็ตัวนี้เราแถมเพิ่มตัวล็อกเบรกให้ด้วยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังไฟฟ้าก็ตามโจทย์ที่พี่ต้นตั้งมาเลยว่าสไตล์หรู เบาะหนังไฟฟ้านะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้ตั้งแต่รุ่น Z แล้วนะครับผม คล้ายๆตัวที่ผมรีวิวไว้เป็นตัว Z ธรรมดาก็พวงมาลัยก็จะอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลย มันก็จะหรูเหมือนตัวท็อปเนี่ยคันนี้ก็ท็อปและ ZP นะครับผม แล้วก็สิ่งที่ต่างก็จะเป็นจอตัวนี้เป็น 9 นิ้วนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูกดตกลงเนี่ยพร้อม Navigator ก็มีเนอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยศูนย์อีซูซุเราอยู่ในศูนย์อย่างเงี้ยครับผมอยู่หลังโชว์รูมตรงข้ามเป็นแมคโครนะครับผมเส้นโรจนะเนี่ย เนค่อนข้าง เข้าใจง่ายและอ่านง่ายนะครับผมนี่เป็นภาษาไทยด้วยโอเคข้ามเลยนะครับ เบาะหนังก็รู้อยู่แล้วนะครับผมดูคันนี้ รีวิวยังไม่ได้รีวิวนะตัวนี้เป็นเกียร์ Auto นะครับผมเกียร์ Auto เนี่ยครับมันเงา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 ซะจนแบบ เกียร์นี่หรูยิ่งกว่า BMW อย่างเงี้ย ดูเอานะครับ หัวสั้นๆนะครับรับกับตัวขีดพวงมาลัยโครเมียม ผิวสัมผัสมันจะแบบอย่างเงี้ยครับผม โอเค จับแล้วได้ feel อ่ะเนี่ยครับ ดูมันได้ feel นะครับ ตัวนี้ โอเคค่าเข้าเกียร์ก็ปกติเลยครับมันสามารถดันไปเป็นบวกลบเป็นเขาเรียกเป็น ดันเหมือนเกียร์เล่นเกียร์ manual ได้อะครับผมอย่างงี้ก็เดี๋ยวเราลองให้ดูอย่างเงี้ยครับดันไปหรือถ้าดันเป็นเกียร์ถอยหลังก็ภาพก็จะโชว์ที่หน้าจออย่างเงี้ยครับผมไอ้ตรงสีดำนี่คือกันชนท้ายนะครับผมเส้นแดงกับกันชนท้ายก็ห่างกันประมาณฟุตหนึ่งนะครับผมเนี่ยตรงนี้ครับคร่าวๆนะครับผม ส่วนนั้นอื่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะเกียร์ P ไว้จอด N เกียร์ว่าง D เดินหน้า ก็ไม่มีอะไรครับผมทั่วไปนะครับผม ตัวนี้ก็ไอ้ทางลาดชัน SSA นะครับก็มีอยู่แล้ว Air ZP มันจะเป็น Air Dual นะครับผมแยกซ้ายขวาคุณอยากเย็นข้างนี้อยากร้อนข้างนี้ได้หมดนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า Air Auto อ่ะภาษาชาวบ้านนะครับหรือว่าแต่ตอนนี้เป็น Auto ไม่ได้ Auto ธรรมดาเป็น Auto แบบ Dual Dual ก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือ สองแบบแยกซ้ายขวาได้อ่ะสองทางเนี่ยครับประมาณนี้ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะครับ ก็ภายในก็เรียบร้อยดีนะ ถ่ายให้ลูกค้าดูเลยผ้ายางปูกระดาษเรียบร้อยแล้วพี่ต้นสบายใจแล้ว กิฟเลยนะรถพี่เนี่ยครับ เรียบร้อยเลยเบาะหนังแอร์ข้างหลังนะครับผม ถ้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวลาเลย ครับผมลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็ทักผมมาได้เลยครับทุกช่องทางนะครับผมก็ตอนนี้มี YouTube Facebook นะครับ LINE โทรศัพท์ได้หมดเลยครับผมหล่อๆอีกรอบนึงข้างนอกนะครับ Tang Isuzu นะครับผมคันนี้จริงๆแล้ว ไม่อยากบอกเลยว่า ถ้าลูกค้าเครดิตดีๆทำงานโอเครายได้ถึงนะครับผม ใช้เงินไม่ถึงแสนก็ออกได้นะครับผมพร้อมแม็ก20นะ เดี๋ยวไงวันนี้ผมไปก่อนร้อนมากเลยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมบ๊ายบายครับผม